แนบแนบนี่หัวจะป้าไปแอลกันนี่ หืม มานั่งเฝ้าไว้นี่ พอแล้ว สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะกับช่องป้าแฝดจาวเหนือค่ะ วันนี้ วันนี้เราก็จะพากันไปเที่ยวไปแช่น้ำพุร้อนค่ะ ใช่ไหมไปเล่นน้ำใช่ไหมลูก เล่นน้ำอ๋อพี่ปูไปไหมไปเล่นน้ำไหม หนาวไหม อากาศหนาวเนาะไปแช่น้ำพุร้อนกันดีกว่าค่ะ ไปเลย ไปไหมไปหรือยัง ไม่ไปละ ไปไหม ไปกันเลยค่ะ พี่หมูน้อย ดูหน้าสิ ไปเล่นน้ำแช่น้ำพุร้อนกัน อากาศหนาวค่ะ ไปบ่อน้ำพุร้อนผาเสริฐ ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ น้ำพุร้อนผาเสริฐ รถเต็มเลยมีที่จอดรถไหมเนี่ย จอดตรงนี้เลยเหรอ
เข้ากัน
ลงมาเลยลูกลงมาเลยถึงแล้วค่ะ
อ่ามา มาพูดมา ไหน
เดี๋ยวซื้อไข่ไปต้ม
ใส่พริกใส่ไก่ เอาตะกร้าใหญ่จะได้นะเจ้าก้าใหญ่ห้าสิบบาท นี่นี่จะได้ก่อนห้าสิบค่ะ
เอาไข่เป็ดเอาไข่ไก่
อันนี้ใส่ไก่ก่อน ใส่พริกค่ะ ใส่ไก่ยูเซ่ละผสมกันเนี่ย เอาเอาไข่ใดครับ เอาอย่างดี
เอาคนนี้เหรอผสม
เอาร้อยก็ได้เลยเจ้า ร้อยมันจะได้สามอย่าง
ไหนวะ
นี่อันนี้สาม นี่เอานี่เอาอันนี้สองไม้ ไหนคะอ๋อเอาละเอาแล้วอันนี้ของละออน
ร้อน
เอาแล้ว อ๋ออ๋อจ้ะ เอาไปเอาไปเมื่อกี้เนี่ยเออ
อ๋อ
แก้ม เนี่ยเอ๋ ทำไมตัวเท่ากันเลยเป็นแฝดกะโอ้
แฝดค่ะ แฝดค่ะ
เจ้าแฝดหญิงชายโอ้
แฝดชายหญิง
อันนี้เจ้าบาทเนี่ย
แก้มคนแค่นะ
สามบาทค่ะ เหมือนกันนะ เจ้า กระเป๋าละยี่สิบทุกอย่างค่ะ น่าฮักหยาแก้มเนาะ
ต้มไข่ค่ะ
เจ้า
น้ำ
สามสิบบาทค่ะ ไป ไปไปข้างในไป
มานี่ลูก มานี่ สระ สระน้ำอุ่นไหมเนี่ย
โอ้หนาวเนี่ยนะ หนักไหม หนักไหม ไม่หนักเหรอ
นี่สระน้ำไม่เห็นไหมเห็นสระว่ายน้ำไหม
บ้านบ้านโป่ง
นะคะน้ำร้อนน้ำอุ่น น้ำอุ่นค่ะถึงแล้วค่ะ ไม่ร้อนลูกไม่ร้อน อุ่นอุ่น เอ้วไอ ไป มา ไม่ร้อนมานี่ลูก มากับป้ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวหนูตกนะตกร่องนะ
เอง
อันนั้น ไข่ แช่ไปเลยแช่ไปเลย
เนี่ยมันลอยอ่ะ ไม่ต้องไปไกลแล้วนะพี่เนอะห้ามไปจับเนอะ ไปจับไปลกมืออะไรเนอะ
นี่นี่เอาถุงมาอีก
เอา เอาหนีใส่ต้นเนาะ
เอาเนี่ยเอาหินทับเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำก่อนค่ะไป ไปเล่นน้ำ
โอ้น้ำน้ำน้ำนิดเดียว
อันนี้อันนี้อุ่นก่อนเจ้าน้ำอุ่นก่อน
อุ่นค่ะอุ่นค่ะ
นึกว่าเย็น ไอตัวเล็กบอกว่าเย็นไม่อยากเล่น อุ่นอยู่เนาะ
มาดาวให้ ไม่อยาก
สี่ ผู้ใหญ่ห้าเด็กสอง
ไม่ไม่อยากเล่น
ไม่เล่นไม่ได้ไม่มีใครดูแลเด็ก
โอ้อยากเล่นน้ำไหม
เตรียมมาหมดแล้วเจ้า
เอาเพลงเหรออยากเล่นไหม
ไม่ได้
บอกให้เนาะ
น้ำก่อน เด็กสิบบาทผู้ใหญ่สามสิบ จ้ะ ค่ะ เปลี่ยนผ้าแล้ว ไปเลย น้ำอุ่นไหมลูก
แต่น่าลูกมันเลย
น้ำอุ่นไหม
น้ำโอนโอน
อุ้ยอุ่นจังเลย แช่น้ำแร่แช่น้ำแร่
พอแล้วลูกพอแล้วไม่เข้าไปแล้วนะไม่เข้าไป เออไปไปดูนี่แล้วก็ตกดูนี่เอามานี่
นั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงนี้ อ่า
ไปนั่งนู้นดีกว่าว่ะ อืมดูดู ไปแล้ว อืมดู มากันนั่งนี่มากันนั่งนี่ โอ้
ว้าย ลึกมากเลย
นี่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  โอ้ย อ่าน้องพิมค่ะ บ้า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 
อุ่นมากเลยน้ำอุ่นๆค่ะ
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อระวังกินน้ำได้มึงนะ แป้เด้อ
อุ่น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  น้ำอุ่น
ลุงมา
เดี๋ยวป้า ป้าเอาห่วงยางมาด้วย นี่ป้าเอาห่วงยางมาด้วยนี่ดูนี่ดูป้านี่ ดูป้านี่ น้องภู นะ
เล่นข้างบนเลยข้างบน
โอ้ยมันมีรู
มาไม่ได้มาไม่ได้รถไฟมือเด็กกินน้ำมันเดินนี่เด้อ เล่นข้างบนเล่นข้างบนเด็กๆเล่นข้างบน
นี่ ดูป้านี่
เล่นแล้วลงไปข้างล่าง ลงข้างล่างนะ
ป้าทำลูกโป่ง
เออ ทำไมเนี่ย
อ้าวทำแบบไหน
เนี่ย เออ
เฮ้ยทำไมมันไม่ฟู
มันมันมันเป็นที่เป้อะ
เออถ้าจิ้มนี่มาได้กันนะ นะได้ไหม
เออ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 เดี๋ยวเงินกินหนังมือ
นี่ลูกโป่งนี่ อันนี้ ดูลูกโป่งป้านี่ น้องบีน นี่โป่ง
ก็ได้ก็ได้ ก็ดี นี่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  นี่
นี่ดูลูกโป่งป้านี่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 
นี่ นี่มาลงข้าง นี่ นี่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 
เห็นไหมเห็นไหม
เรียกไปเลยป้า
เห็นไหม
อ่ะ นี่ดูสิป้าดูสิ
ป้ามีลูกโป่ง
ทำลูกโป่งเลย
ป้ามีลูกโป่งนะป้าบอกแล้วใส่ผ้าถุงไม่ยอม
ป้าใส่ไหมใส่ไหมมีใส่ไหมเอาไหม
ใส่ผ้าถุงไหม เออ
ใส่นะ ใส่ไหม
สบายสบายอุ่นๆมาก
ใส่ไหม ไอ้ลูกโป่งลูกโป่งพี่บูนี่ดูสิพี่บูนี่
นี่เออ พูดเขาหรือมึงขลินขลินนี่เดี๋ยวดิปัดลืมละอ่อนแล้วนี่ ฮะ
อ่อนให้มันตั้งละ
ลืมละอ่อนแล้วจะตอนแรกไม่อยากเล่นไม่อยากเล่น
เอาพี่ไม่ไปนะโอ้
ไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะ
ไปนี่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 พี่ก็ไม่ไป
มันไม่แน่นนะ
ไม่เออนั่งกันไป กะกะมากะเราตัวเอว กะพาเอว เล่นเล่นเล่นน้ำก่อน
ป้าป้าถ่ายมาหน่อย
อ่ะอันนั้นนะ
อ่ะอันนี้ถ่ายรูปให้มา
ไม่ยังไม่ไปหรอกยังไม่ไป
เอาไข่ปูมา
มา
โอ้ย
โอ๊ย
นี่นะพี่หลานทำไมเจ้าทำไมมา
ไม่ไม่
พอแล้วลูก มืดแล้วมืดแล้วเห็นไหมพอแล้ว ไม่ พอแล้วพอแล้วป้าป้าจะพอแล้วนะ พอยัง พอยัง พอไหม
เอาพี่ใส่ผ้าไหม มาเอาให้นะ
ใส่ผ้าเหมือนป้าไหมใส่แบบนี้ไหมใส่ไหมเอาไหมเอาละ
เอาเนาะ เอาเนาะ
เอาไหมเอาโป่งไหม เอาโป่งเหมือนป้าเนาะ
ไหนกรอบกรอบกรอบ
ลุกลุกลุกเอาโป่งเอาโป่งเหมือนป้าเลย
ไปขาไป ขาไป ขาดึกเออขาดึกเออดึกดึกหม้อไหวน้ำเลยเออ ตัวตัวใหญ่มากไหวน้ำอยู่กลางเลย
อุ้ยสวยจังเลย
โอ้โห มาเต้าเราเอ้
สวยจังเลย นี่โป่งเห็นไหมเนี่ยโป่งนี่เห็นไหมเนี่ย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  เนี่ยเห็นไหมโป่งเหมือนป้าเลยเห็นไหม
ไหนไปเอามันเอามันตังแล้ว
โป่งเอาโป่ง อ่ะ อ่ะยืนยืนก่อนเดี๋ยวป้าทำโป่งให้
ในในในขาไม่ต้องไปแย่ทางนู้น
ยืน ยืนป้าทำโป่งให้นะ
อ้าว
แล้วนู่นนู่นนู่น
นั่งนี่นั่งนี่
จับจมูกทำไมอ่ะ
จะดำน้ำจับจมูกจะดำน้ำ
ฮะ
เดี๋ยวน้ำเข้าหูเดี๋ยวน้ำเข้าหูไม่ได้เดี๋ยวน้ำเข้าหู
ว้ายโป่ง โป่ง โป่งโป่งเดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำโป่งให้นั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวป้าทำโป่งให้นะ
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
นี่นี่
นั่งนี่เออนั่งนี่
โป่งนี่
อยู่นิ่งๆครับพี่โบ นั่งนิ่งๆเหรอ
น้องพีมีโป่งแล้ว
เอออยู่นิ่งๆอืมอืมอืม
นี่เห็นไหมน้องพีมีโป่งแล้วนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม
อาบน้ำอาบอาบพื้นไม่ได้
นี่นี่
จะเป็นหวัดเลย
นี่ ลอยเลยเห็นไหม
กินน้ำละ
เออเออเออ
นมออกหมดแล้ว
นะคะนมออกแล้ว
ตา ตาตา เดี๋ยวก็พอแล้ว
กิน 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 กิน
มาทางนี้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 เออมาทางนี้อืม อืม อืม อืม
อ่านูนูดาน
อืม อืมอ้าวเดี๋ยวก็พอแล้วนะ เดี๋ยวก็ออกไปแล้วพาพารอบๆนี้ก็ออกไปแล้วนะ พอแล้ว เออพอแล้วอืม
ป้าขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบายแล้ว บ๊ายบาย น้องพิน
ต้องขึ้นก่อน ต้องขึ้นก่อน
นั่งดีๆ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 ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาพอแล้วลูกไป พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว